โตโยต้าเอาใจแฟนความเร็วต่อเนื่อง เตรียมระเบิดศึก Toyota Gazoo Racing Motorsport 2023 เริ่มสนามแรกในบางแสนกรังด์ปรีซ์ปลายเดือนมิถุนายนนี้ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ตอกย้ำความเป็นผู้นำในการพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตด้วยการแถลงข่าวการจัดกิจกรรม Toyota Gazoo Racing Motorsport 2023 ภายใต้แนวคิด Make Ever Better Car from Circuit to the Road ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 37 โดยเตรียมระเบิดความมัน 5 สนามทั่วไทย ประเดิมสนามแรกในรายการบางแสนกรังด์ปรีซ์ระหว่างวันที่ 27 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคมนี้ที่ชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี ขณะเดียวกันในงานนี้ได้เปิดตัวสมาชิกใหม่ที่จะมาสร้างสีสันให้กับวงการความเร็วของ Toyota Star Team ซึ่งได้แก่ มิยา พิชาทองเจือ ทายาทนักแข่งชื่อดังพีททองเจือ ผู้เริ่มต้นเส้นทางความสำเร็จของการเป็นนักแข่งจากรายการแข่งขัน Soluna One Make Race โดยมิยานั้นจะลงทำการแข่งขันในรุ่น Yaris ATIV Lady One Make Race ซึ่งมาแทนที่รุ่น Vios One Make Race นั่นเอง
ก็จริงๆตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ผู้ใหญ่เลือกหนู แล้วก็แบบให้โอกาสหนูได้มาลองแข่งรถค่ะ ก็จริงๆหนูแบบเตรียมตัวโดยการซ้อมเนาะ แล้วก็คุณพ่อกับน้องชายก็จะเป็นคนแบบอัดฉีดหนู แล้วก็สอน skill แล้วก็สอนแบบความคิด mindset อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้หนูแข่ง Yaris ATIV Lady One Make Race ค่ะ ก็เป็นรุ่นผู้หญิงเกียร์ออโต้ค่ะ เขาบอกว่าเมีย ถ้วยเอาไว้ที่หลัง แต่ว่าเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะเนี่ยเพราะว่าการแข่งรถอะที่สำคัญที่สุดก็คือแข่งให้จบค่ะ เหมือนแบบมันยาก เพราะว่าหลายคนก็จะขับเร็วไปแล้วก็หมุนหรือว่าแบบชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อก็บอกให้เอา safety ก่อน เพราะว่าถ้าแข่งจบยังไงเราก็จะมีแต้มอยู่แล้ว ก่อนแข่งอ่ะหนูก็จะเหมือนคิดว่าไม่ได้ยากหรอกมันก็แค่ขับเร็วๆแล้วก็เข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จริงมันไม่ใช่เลยอย่างเงี้ยพอหนูได้ลงไปขับจริงๆอ่ะมันเหมือนมีหลายอย่างมีเทคนิคที่ต้องทำตาม แล้วก็มีคันเร่งที่ต้องค่อยๆกดหรือว่าเบรกที่ต้องค่อยๆเบรกไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบจะเร่งเบรกไม่เร่งเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหมือนมีหลายเทคนิคที่ต้องทำตาม แล้วก็มีแบบพวก safety rules อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ผลงานหนูก็ตอนนี้ก็มีเพลง Get Like Me ด้วยค่ะ แล้วก็มี IG กับ TikTok IG เมียทองเจือ TikTok เมีย ATC แล้วก็ Facebook เมียทองเจือค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากดูหนูแข่งรถนะคะ ก็สนามแรกของหนูก็ที่บางแสนค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ สามารถดูในทางไลฟ์ได้หรือว่าใครอยากมาติดขอบสนามก็มาได้นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้หนูมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หนูเลขเบอร์ 198 ค่ะ ก็ดูได้ แล้วก็อย่าลืมเชียร์หนูด้วยค่ะ
ผลงานปีที่ผ่านมาก็ได้ถ้วยไป 3 สนามครับจาก 5 สนามทำให้คะแนนรวมประจำปีเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 5 ครับแล้วก็จบที่ 5 ประจำปีครับ ตอนนี้แผนคือยังลงแข่งในรุ่นเดิมอยู่ครับมีปีหน้าฮะที่อาจจะขยับขึ้นไปในรุ่นอัลติส จริงๆการเตรียมตัวหลัก ประเด็นสำคัญของผมคือการซ้อมน้อยฮะเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ซ้อมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้แล้วผมพูดเสมอคือการที่เรา มีสมาธิแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านให้มากที่สุดครับผมถ้าถามว่าคนขับกับรถเนี่ยเข้ากันหรือว่าลงตัวกันหรือยังผมคิดว่าก็น่าจะประมาณ 70-80% แล้วครับแต่ว่า มันยังติดที่ว่าบางทีพอเรามีโอกาสซ้อมน้อยเนี่ยความเคยชินกับรถมันก็จะถอยลงไปแต่ว่าทุกครั้งที่มาจับมันก็จะ เพิ่มขึ้นมาเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมแหละครับแต่ว่ามันอาจจะต้องเสียเวลาในการที่เรามาลื้อความรู้สึกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับครับผมจริงๆถ้าพูดถึงน้องเมย่าเนี่ยว่าผมมีอะไรแนะนำผมคิดว่าน้องเมย่าเนี่ยต้องแนะนำผมนะเพราะว่า พ่อเขาและครอบครัวเขาเป็นนักแข่งกันหมดเลย ผมว่าความรู้เขาน่าจะแน่นกว่าผมนะครับแต่ว่าจากที่ไปซ้อมวันนั้นแอบไปเจอกันมาครั้งหนึ่งก็น้องมีแววฮะขับดีทั้งโรเตอร์ทั้งมิย่าเลยครับผม